สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการเปิดประเทศค่ะ ซึ่งหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ได้มีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยไม่ต้องกักตัวภายใต้เงื่อนไขแล้วก็มาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ต่อมาค่ะก็ได้มีการยกเลิกเคอร์ฟิวนะคะในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดนำร่องท่องเที่ยว ซึ่งก็มีบางจังหวัดเนี่ยที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้การประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการขยายผลจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีจังหวัดไหนบ้าง แล้วก็สามารถที่จะประกอบกิจกรรมกิจการอะไรได้บ้างนะคะ โดยที่ทางสบคชุดใหญ่ค่ะได้มีมติปรับพื้นที่สีทั่วราชอาณาจักรอีกครั้ง แล้วก็ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด เจ็ด จังหวัดหรือว่าแดงเข้มเนี่ยนะคะก็ประกอบไปด้วยจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตาก จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา แล้วก็สงขลาค่ะ ในส่วนของร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเปิดให้บริการในการบริโภคในร้านได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา และมีการห้ามดื่มสุราหรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ จำกัดคนนั่งรับประทานอาหารในร้าน ในห้องปรับอากาศเนี่ยจะต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่นั่งปกตินะคะในบริเวณพื้นที่เปิดค่ะ อากาศเนี่ยสามารถที่จะถ่ายเทได้ดี ไม่ว่าจะเป็นในร้านอาหารขนาดเล็ก หาบเร่ แผงลอย รถเข็น ให้มีการนั่งรับประทานอาหารเนี่ยได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการแสดงดนตรีในร้านค่ะ ก็ให้มีผู้แสดงได้ไม่เกิน ห้า คนนะคะ จะต้องเว้นระยะห่าง แล้วก็งดการติดต่อสัมผัสกับผู้ใช้บริการ ให้นักดนตรีเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้านะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ในร้านอนุโลมเฉพาะนักร้องแล้วก็นักดนตรีที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเป่าขณะทำการแสดงค่ะ โดยมาตรการนี้เนี่ยก็ให้ใช้บังคับกับร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ศูนย์การค้า Community Malls นะคะ แล้วก็สถานประกอบการอื่นๆที่มีลักษณะใกล้เคียงกันค่ะ ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตลาดสดหรือว่าตลาดนัดเนี่ยก็เปิดให้บริการได้ทุกประเภทแล้วตามเวลาปกติจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ แล้วก็หากมีการเปิดให้บริการเครื่องเล่นค่ะ ให้คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร หรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นๆเนี่ยเป็นผู้ประเมิน แล้วก็พิจารณาอนุญาตตามความเหมาะสม สำหรับร้านสะดวกซื้อที่เปิดให้บริการในช่วงกลางคืนนะคะก็คือจะต้องปิดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาของวันรุ่งขึ้นค่ะในส่วนของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าและ Community Mall นะคะหรือว่าสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันเปิดให้บริการเพื่อการจัดเลี้ยงหรือว่าจัดประชุมได้จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วก็ยังคงจำกัดกิจกรรมส่งเสริมการขายแล้วก็ปิดให้บริการในส่วนที่เป็นร้านเกมตู้เกมเครื่องเล่นนะคะสวนสนุกสวนน้ำในส่วนนี้ก็ยังปิดทำการอยู่นะคะในส่วนของโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาทุกประเภทรวมไปถึงสถาบันกวดวิชานะคะก็สามารถที่จะใช้อาคารหรือสถานที่จัดการเรียนการสอนการสอบการฝึกอบรมหรือการทำกิจกรรมใดๆที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากได้โดยให้ผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับผิดชอบไปในส่วนนี้รวมไปถึงคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครหรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเป็นผู้พิจารณาเป็นรายๆไปค่ะในส่วนของโรงแรมศูนย์การแสดงสินค้านะคะศูนย์ประชุมสถานที่จัดนิทรรศการหรือสถานที่ที่มีความคล้ายคลึงกันเนี่ยสามารถที่จะเปิดให้บริการเพื่อการจัดประชุมสัมมนาการจัดงานพิธีตามประเพณีนิยมเนี่ยเปิดได้โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กรที่กำหนดเอาไว้ค่ะในส่วนของคลินิกเวชกรรมเสริมความงามนะคะสถานเสริมความงามร้านเสริมสวยแต่งผมหรือว่าตัดผมทำเล็บแล้วก็ร้านสักนะคะสามารถที่จะเปิดดำเนินการให้บริการผ่านการนัดหมายได้จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะสำหรับร้านสักนะคะก็ให้บริการได้เฉพาะลูกค้าแล้วก็ผู้รับบริการที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์หรือมีหลักฐานการแสดงผลการตรวจยืนยันแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยเป็นการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะหรือว่าการตรวจแบบ เอ ที เค ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะในส่วนของสถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปาหรือว่าสถานประกอบการนวดแผนไทยนะคะก็มีการจำกัดเวลาในการให้บริการไม่เกินรายละสองชั่วโมงค่ะเปิดได้จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าจะต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะยกเว้นการอบตัวนะคะอบสมุนไพรการอบไอน้ำที่ยังไม่ได้รับอนุญาตในตอนนี้โดยผู้รับบริการเนี่ยก็มีเงื่อนไขเดียวกันกับร้านสักค่ะก็คือว่าจะต้องมีการนัดหมายก่อนแล้วก็มีการฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจหาเชื้อ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่าปลอดภัยจากโควิดนะคะนอกจากนี้ในส่วนของสถานที่อื่นๆค่ะก็เปิดให้บริการได้จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของโรงภาพยนตร์นะคะโรงมหรสพโรงละครเปิดได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะโดยส่วนที่เป็นห้องปรับอากาศก็จำกัดผู้ใช้บริการเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่หากเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งระบายอากาศได้ดีจำกัดผู้ใช้บริการได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุที่นั่งค่ะนั่นก็คือข้อกำหนดนะคะของพื้นที่ควบคุมเจ็ดจังหวัดสีแดงเข้มนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันที่พื้นที่ควบคุม สามสิบแปด จังหวัดสีแดงนะคะได้แก่กาญจนบุรีขอนแก่นชลบุรีชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ฉะเชิงเทราตรังตราดนครปฐมนครนายกนครราชสีมานครสวรรค์นะคะนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะปราจีนบุรีพระนครศรีอยุธยานะคะพัทลุงพิจิตรพิษณุโลกเพชรบุรีค่ะเพชรบูรณ์ระนองระยองนะคะราชบุรีลพบุรีค่ะสตูลสมุทรปราการสมุทรสงครามนะสมุทรสาครสระบุรีสระแก้วสุพรรณบุรีสุราษฎร์ธานีอ่างทองอุบลราชธานีและอุดรธานีค่ะนี่ก็คือพื้นที่สีแดงนะคะเรามาดูกันว่าจะมีการจำกัดอะไรบ้างค่ะสำหรับร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยก็เปิดให้รับประทานได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะแต่ก็ยังห้ามดื่มสุราแล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่แล้วก็ให้ใช้บังคับกับร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า Community Mall ด้วยนะคะในส่วนของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า Community Mall หรือว่าสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเนี่ยสามารถจะเปิดให้บริการได้ตามเวลาปกติโดยยังคงให้จำกัดกิจกรรมส่งเสริมการขายแล้วก็ปิดให้บริการในส่วนที่เป็นสวนสนุกกับสวนน้ำอยู่ค่ะโรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภทนะคะก็ให้ใช้อาคารการศึกษาในการที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการสอบฝึกอบรมหรือว่าทำกิจกรรมใดๆที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากได้นะคะซึ่งก็จะต้องพิจารณาความจำเป็นและก็การดำเนินการตามมาตรการป้องกันที่ทางราชการกำหนดอยู่ในส่วนของคลินิกเวชกรรมคลินิกเสริมความงามสถาบันเสริมความงามร้านเสริมสวยแต่งผมหรือว่าตัดผมนะคะร้านทำเล็บร้านสักสถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปาหรือสถานประกอบการนวดแผนไทยสวนสาธารณะลานกีฬาสนามกีฬาสระน้ำเพื่อการกีฬานะคะหรือว่ากิจกรรมทางน้ำเพื่อการสันทนาการสระว่ายน้ำสาธารณะค่ะสถานที่เพื่อการออกกำลังกายประเภทกลางแจ้งหรือว่าตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งนะคะสถานกีฬาหรือสถานเพื่อออกกำลังกายประเภทในร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกก็สามารถที่จะเปิดทำการได้ในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะในส่วนของโรงภาพยนตร์นะคะโรงมหรสพโรงละครสามารถเปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติโดยโรงภาพยนตร์โรงมหรสพหรือว่าโรงละครเนี่ยที่เป็นห้องปรับอากาศนะคะให้จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบห้าของจำนวนความจุที่นั่งแต่หากเป็นโรงภาพยนตร์โรงมหรสพหรือว่าโรงละครในพื้นที่เปิดนะคะที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกเนี่ยให้พิจารณาจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการตามความเหมาะสมของขนาดพื้นที่ค่ะนี่ก็คือพื้นที่สีแดงทั้ง สามสิบแปด จังหวัดนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันที่พื้นที่ควบคุม ยี่สิบสาม จังหวัดที่เป็นสีส้มกันบ้างดีกว่าค่ะได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกำแพงเพชรชัยนาทชัยภูมิบุรีรัมย์พะเยาแพร่ มหาสารคามค่ะแม่ฮ่องสอนยโสธรร้อยเอ็ดลำปางลำพูนนะคะเลยสิงห์บุรีสุโขทัยสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูอุตรดิตถ์ค่ะอุทัยธานีนะคะอำนาจเจริญแล้วก็ศรีสะเกษค่ะในส่วนของพื้นที่สีส้มนี้นะคะร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยเปิดให้รับประทานในร้านได้ตามปกติแต่ก็ยังคงงดในการดื่มสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่นะคะโดยมาตรการนี้เนี่ยก็ให้ใช้บังคับกับร้านอาหารที่มีเครื่องดื่มตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า Community Mall เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า Community Mall นะคะหรือว่าสถานประกอบกิจการที่คล้ายๆกันก็สามารถที่จะเปิดให้บริการได้ตามเวลาปกติโดยยังคงต้องปิดให้บริการในส่วนที่เป็นสวนสนุกหรือว่าสวนน้ำแล้วก็ที่เป็นในส่วนของห้องปรับอากาศหรือว่าพื้นที่ปิดอยู่นะคะในส่วนของโรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภทค่ะให้สามารถใช้อาคารหรือว่าสถานที่เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนการสอบการฝึกอบรมการทำกิจกรรมใดๆได้ตามความเหมาะสมแล้วก็ความพร้อมโดยรูปแบบของการดำเนินการเนี่ยก็ให้เป็นไปตามที่ทางการเนี่ยจัดระเบียบระบบต่างๆนะคะตามคำแนะนำของทางราชการแล้วก็มาตรการป้องกันที่ทางราชการกำหนดภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในส่วนของคลินิกเวชกรรมคลินิกเสริมความงามสถานเสริมความงามร้านเสริมสวยแต่งผมหรือว่าตัดผมนะคะร้านทำเล็บร้านสักสถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปาสถานประกอบการนวดแผนไทยก็เปิดได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะในส่วนของสวนสาธารณะลานกีฬาสนามกีฬาสระน้ำเพื่อการกีฬานะคะเพื่อกิจกรรมสันทนาการสระว่ายน้ำสาธารณะสถานที่เพื่อการออกกำลังกายประเภทกลางแจ้งหรือว่าตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งสถานกีฬาหรือสถานเพื่อการออกกำลังกายประเภทในร่มที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีรวมไปถึงสถานที่ออกกำลังกายยิมหรือว่าฟิตเนสในห้องปรับอากาศนะคะก็ให้เปิดบริการได้ตามปกติโดยจัดการแข่งขันในร่มให้มีผู้ชมไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการแข่งขันประเภทกีฬากลางแจ้งนะคะก็ให้มีผู้ชมในสนามได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูในพื้นที่เฝ้าระวังสูง ห้า จังหวัดหรือว่าพื้นที่สีเหลืองกันนะคะได้แก่จังหวัดนครพนมค่ะน่านบึงกาฬมุกดาหารและสกลนครนะคะในส่วนของร้านอาหารทั้งในแล้วก็นอกศูนย์การค้าบริโภคได้ตามปกติค่ะร้านสะดวกซื้อตลาดตลาดนัดห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า Community Malls นะคะหรือว่าสถานประกอบกิจการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันร้านเสริมสวยร้านนวดสปาสถานเสริมความงามร้านสักก็สามารถเปิดบริการได้ตามเวลาปกติค่ะโรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภทนะคะสามารถเปิดดำเนินการได้โดยการปฏิบัติตามเงื่อนไขเดียวกันกับพื้นที่ควบคุมในสวนสาธารณะลานกีฬาสนามกีฬาสระน้ำเพื่อการกีฬาหรือว่าสระน้ำเพื่อการสาธารณะนะคะสถานที่ออกกำลังกายประเภทกลางแจ้งหรือตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งสนามกีฬาหรือสถานที่ออกกำลังกายประเภทในร่มที่อากาศถ่ายเทได้ดีรวมถึงสถานที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนสนะคะที่เป็นห้องปรับอากาศ ก็ให้เปิดบริการได้ตามปกติแล้วค่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่เฝ้าระวังแล้วก็นำร่องการท่องเที่ยวสี่จังหวัดเรียกกันว่าเป็นพื้นที่สีฟ้านะคะซึ่งเปลี่ยนมาจากพื้นที่สีเขียวเดิมเนี่ยนะคะได้แก่กรุงเทพมหานครกระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตค่ะในส่วนของสถานกิจกรรมกิจการนะคะในการเฝ้าระวังสามารถเปิดดำเนินการแล้วก็ให้บริการได้เมื่อมีความพร้อมโดยจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคแล้วก็เงื่อนไขการจัดระเบียบแล้วก็ระบบต่างๆนะคะตามคำแนะนำของทางราชการรวมทั้งกฎหมายกฎกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องในส่วนของพื้นที่นี้เนี่ยสามารถที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ภายใต้เงื่อนไขนะคะในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อทางกรุงเทพมหานครก็มีผลสรุปการประชุมออกมาว่าอนุญาตให้ดื่มในร้านที่ผ่านมาตรฐาน เอส เอช เอ ค่ะซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าไปทำการประเมินได้เน้นย้ำนะคะในส่วนของการห้ามออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวเนี่ยก็ยังคงเหลือเพียงเจ็ดจังหวัดเท่านั้นในพื้นที่สีแดงเข้มก็คือจันทบุรีตากนะคะนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาค่ะก็คือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะคะเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบห้า วันหรือจนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นเคอร์ฟิวแล้วจะมีผลตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนี่ก็คือในส่วนของกิจกรรมแล้วก็กิจการที่ปลดล็อกให้ทำได้ในเขตพื้นที่สีต่างๆนะคะที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยได้มีการออกมาประกาศนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการเปิดประเทศแล้วก็เป็นการยกเว้นนะคะผ่อนคลายในพื้นที่นำร่องเจ็ดจังหวัดที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นด้วยค่ะถึงแม้ว่าจะมีการเปิดประเทศแล้วก็ผ่อนคลายมาตรการต่างๆลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะต้องคุมเข้มแล้วก็เข้มงวดกับตัวเองมากที่สุดก็คือการรักษามาตรการการแพร่ระบาดที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเอาไว้อยู่นะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็เพื่อประเทศชาติของเรานะคะจะได้ก้าวเข้าสู่ในยุคของการฟื้นฟูประเทศอย่างเต็มรูปแบบค่ะแล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง